โอเคครับ วันนี้เป็นวันสุดท้าย Relation และ Function นะครับ Day ห้า เนาะ Day ห้าเนี่ยครับมันคือเป็นการแสดงวิธีทำนะครับเอ่อเป็นการแสดงวิธีทำของ เอ่อแบบฝึกหัดทั้งหมดเลยหน้าตั้งแต่หน้า สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวพี่ค่อยเขียนให้อีกทีนะครับ หน้า สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อครับ พี่ให้ผิดได้ แค่ สามสี่ ข้อเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นเรามาว่ากันดีกว่า โอเคไหมตอนนี้นะครับ สังเกตนะครับ พี่ไม่ได้เขียนโพยอะไรนะครับ ไม่ได้เขียนอะไรนะครับ เรามาจดพร้อมกัน แล้วเราคิดตามพี่นะครับ โอเคนะ พี่ไม่ได้มีโพยอะไรนะครับ โอเคนะ คิดตามพี่นะ โอเคครับ relation function นะครับ โอเค พี่ใช้สีดำแล้วกันนะ จำได้ไหม ไปพร้อมกันเลยนะ อันนี้คือเขาเรียกว่า relation จดให้ดีที่สุดในชีวิตเลยครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน จำได้ไหมครับ ใครเป็นพ่อ ใครเป็นลูกครับ โอเคไหม อันนี้คือลูก ลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าถ้าพี่เขียนเร็วๆแล้วมันจะไม่สวยแล้ว โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นครับ เรามาเรียนเรื่องที่หนึ่ง โอเคไหม ขอสรุปตั้งแต่แรกนะ relation เนี่ย เรื่องที่หนึ่งที่เราเจอครับ เขาเรียกเรื่องอะไรนะ การอะไรนะ การเท่ากัน ของ คู่อันดับ โอเคนะ คนไหนถ้าจดไม่ทันนะ pause ไว้ก่อน นึกนะ การเท่ากันคู่อันดับคือ สังเกตนะ พี่ ไม่ถือโพยนะ เรามาจำด้วยกัน โอเค การเท่ากันคู่อันดับคือ จับอะไรนะ จับหน้าเท่าหน้า โอเค จับหน้าเท่าหน้า โอเคไหม แล้วก็อะไร จับแล้ว จับหลังเท่าหลัง โอเคนะ จดให้ดีที่สุดในชีวิต โอเค อย่างเช่น ถ้าพี่เขียน x กับ y เท่ากับ สี่ เจ็ด อย่างเงี้ย งั้นหน้าเท่าหน้านะ x เท่ากับ สี่ y เท่ากับ เจ็ด กระจอกคงไม่ออกหรอก โอเคนะ ต่อไปอันที่สอง เขาเรียกผลแล้วนะ ผลแล้วนะ ผล คูณ ค่า ที เชียน โอเคไหม ผลคูณคาร์ทีเชียนก็คือการคูณกันของอะไรครับ การ คูณ กันของเซต โอเคนะต่อไปครับ ตัวอย่าง ถ้าพี่เขียน A เท่ากับ สอง สาม แล้วกันเนาะ สอง สาม สี่ B เท่ากับ ห้า หก เจ็ด C ขออีกตัวแล้วกันนะ C เท่ากับเซตว่าง อ่ะเขาเรียกไอ้เซตของเซตว่าง D ก็คือเซตว่างเฉยๆเพราะฉะนั้นจงหา A คูณ B ให้หน่อยเด้ เขียนเองนะ A คูณ C แล้วก็ B คูณ D เขียนเองนะเอาให้ถูกเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวหน้าอันนี้ตัวหลังเขียนเองนะครับเพราะฉะนั้น A คูณ B สมาชิกน่าจะ วงเล็บข้างในเนี้ยข้างในเนี้ยโอเคนะเก้าตัวเขียนเอง ต่อไป A คูณ C น่าจะมีสามตัว โอเคไหมสามวงเล็บ เขียนเองนะครับพี่ B คูณ D ไม่ต้องไปคิดเยอะโอเคนะ ผลคูณคาร์ทีเชียนจำได้ไหม ในนอกต่างยึดเครื่องหมายไหนแล้วสองปีกโอ้ยพูดเบลอแล้วสมมติว่าพี่เขียน A คูณกับ B intersect C เท่ากับ จำได้ไหม ยึดเครื่องหมายไหนยึดเครื่องหมายไหนแล้วกี่ปีก สองปีกนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นอะ ยูเนียนล่ะแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นลบล่ะ เขียนเองนะเติมให้พี่หน่อย แล้วค่อยส่งมาอีกทีนึง โอเคเนาะต่อไปครับ อันนี้นะผลคูณคาร์ทีเชียนต่อไปครับเบอร์สามเขาเรียกว่าเรื่อง domain range สังเกตไหมพี่ไปของพี่เรื่อยๆเลยนะ คือที่พี่ไปได้เพราะอะไรอ่ะ เพราะพี่สรุปเนื้อหาเองกับมือไง โอเคไหม domain range ความหมายโดยทั่วไปคำว่า domain ก็คือ x เป็นอะไรได้บ้าง เป็นอะไร ได้บ้าง range ก็คืออะไรครับ y เป็นอะไรได้บ้างโอเคไหมต่อนะพี่นะ การหา domain range มีสองอย่างอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรแจกนะ แจกแจงดูตัวหน้าตัวหลังเลยอีกอันนึงคือแบบบอกละ บอกเงื่อนไข โอเคนะใครไม่ทันพอสไว้ก่อนบอกเงื่อนไขก็จะมีวิธีอยู่สองอันครับ อันที่หนึ่งก็คือวาดอะไร วาดกราฟ โอเคไหมวาดกราฟเนี่ยมันมีกราฟอยู่สองอันที่รู้ก็คืออะไรเส้นละ เส้นตรงเออ โอเคไหมแล้วก็อะไร ที่เราต้องใช้อ่ะก็คือพารามีแค่ความหงายพอนะต่อไปอันนี้คือหลักพี่ โอเค ไอ้หลักการวาดกราฟจำได้ไหม หลักการวาดกราฟจำได้ไหม โดเมนจิ้มแกน x แล้ววิ่งตั้งฉากโอเคไหม range ก็คือจิ้มแกน y แล้ววิ่งตั้งฉากร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดเมนตอบ r range ตอบ r ถ้าเป็นเส้นตรงโอเคไหมครับแต่ถ้าแต่ถ้านะครับถ้าเป็น เอ่อ y เท่ากับห้าอย่างเงี้ยกราฟมันขนานแกน x เพราะฉะนั้นโดเมนจะไม่ r อ่าโดเมน r ได้แต่ range อาจจะไม่ r แล้ว โอเคไหมต่อไปครับเรื่องของหลักพี่นะครับหลักพี่การหาโดเมนโอเคไหมหลักการหาโดเมนก็คืออะไรนะครับจับอะไรนะพี่จับ y เท่ากับอะไรของ x อะไรของ x เสร็จแล้วมองอะไรครับมองขวามือโอเคต่อไป range ก็คืออะไรนะครับจับเลยนะจับ x เท่ากับอะไรของ y อะไรของ y อาจจะเขียนไม่ค่อยเป็นตัวนิดนึงนะเสร็จแล้วมองอะไรครับจะได้เช็คไงว่าเห็นปะจะได้เช็คไงว่าพี่พูดจากสิ่งที่อยู่ในสมองโอเคต่อไปครับวาดกราฟไปแล้วหลักพี่ไปแล้วโอเคจังหวะมองขวามือขอใช้สีอื่นได้ไหมจังหวะมองขวาเห็นยังทุกอย่างมันจะคล้ายๆเดิมอ่ะถ้าเราจำอย่างแบบมี concept อ่ะมันจะจำได้นานเห็นปะจำได้นานจำได้ทนเห็นว่าพี่พูดยังไงก็ได้เหมือนเดิมนะครับจังหวะมองขวาถ้ามันอยู่ในรูปอะไรเศษส่วนใช่ไหมถ้าไอตัวเนี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่คือเศษส่วนแล้วเราก็ต้องอะไรครับตัวนี้ต้องห้ามเป็นศูนย์นี่แหละเขาเรียกว่าความสัมพันธ์อันที่สองครับถ้าอยู่ในรูป root ใช่ไหมไอใน root เนี่ยห้ามเป็นศูนย์เลยเราก็ต้องจับแหละมากกว่าเท่ากับศูนย์แม้เดี๋ยวหาไม่ออกโอเคไหมอันที่สามถ้าอะไรนะสมมุติอย่างเงี้ยอ่ะเท่ากับดาวแล้วกันไอ้ก้อนเนี่ยนะพี่ไม่มีทางติดลบเลยก็มากกว่าเท่ากับศูนย์ต่อไปเบอร์สี่แต่เป็นศูนย์ได้ไงถ้าไอ้นี่กำลังสองเท่ากับดาวอย่างเงี้ยเพราะไอ้ไอ้ดาวของพี่เนี่ยนะต้องมีค่าอะไรมากกว่าเท่ากับศูนย์นี่แหละเขาเรียกว่าความสัมพันธ์โอเคไหมจังหวะมองขวานี่คือเรื่องของอะไร domain range โอเคไหมคือพี่ถึงบอกไงว่าเราไม่สามารถจะวาดกราฟได้ทุกอย่างโอเคไหมกราฟเราก็จะเจอเรื่องของเส้นตรงกับพาราถึงจะวาดได้โอเคเนาะไอ้หลักพี่เนี่ยเราก็ต้องถ้าถ้ามันเจออะไรที่มันลึกเราก็คือเราต้องผ่านประสบการณ์ก่อนเราถึงจะจำได้โอเคไหมจริงๆวาดกราฟมันจะมีไอ้ใกล้ๆพารามันก็คือ absolute นะก็คล้ายๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคครับพอเราเรื่อง domain range อันที่สี่ครับอันที่สี่เขาเป็นเรื่องของฟังก์ชันที่เราควรจะรู้ครับสี่ก็คือฟังก์ชันที่เราต้องรู้ที่เราต้องรู้อะฟังก์ชันที่ต้องรู้จริงๆฟังก์ชันนะมันมีเยอะมากเลยนะแต่ที่ต้องรู้มีอยู่ประมาณพี่ต้องเลือกมาสักสี่อัน สี่จุดหนึ่ง ก็คือเรื่อง fx โอเคไหมคำว่าฟังก์ชันคืออะไรครับหน้าอะไรครับหน้าห้ามอะไร หน้าห้ามซ้ำ โอเคไหม โอเคเพราะฉะนั้น fx เนี่ยเราก็ดูดิ fx เท่ากับเท่าไหร่นะสมมุติ สอง x ลบหนึ่งอย่างเงี้ยจงหา f ของหัวใจ แล้วก็ f ของ ลบสามก็ไม่ยากหา f หัวใจก่อนเจอ x ตรงไหนเราก็แทนด้วยหัวใจตรงนั้นก็คือเป็นสองหัวใจลบหนึ่ง โอเคไหมครับ แต่ถ้าเป็น f ของลบสามก็ไม่ยากเจอ x ตรงไหนก็แทนด้วยลบสามตรงนั้นก็คือสองของลบสาม แล้วก็ลบหนึ่ง โอเคป่ะ ต่อไปต่อไป อันที่อ่า fx ละง่ายๆต่อไปทำคืนทำเองนะทำคืนไม่ยากให้สมมุติไปแล้วทำคืนสมมุติเป็นเป็น a โอเคต่อไป ต่อไป สี่จุดสอง ครับก็คือมันเป็นเรื่องของฟังก์ชันขั้นบันได ขั้นบันไดก็ไม่น่ามีอะไรก็ดูเงื่อนไขตัวหลัง พอดูเงื่อนไขตัวหลังเสร็จ โอเคไหมดูเงื่อนไขตัวหลังเสร็จแล้วก็เอา x ไปแทนในเงื่อนไขข้างหน้า โอเคเนาะมันจะมีกี่ขั้นก็ช่างมันแต่ถ้ามันไม่มีตัว x ให้แทนเราก็ตอบไปตัวที่มันอยู่ข้างหน้าเลยโอเคเนาะต่อไปครับฟังก์ชันบันไดเสร็จฟังก์ชันอะไรเส้นตรงเชิงเส้น เส้นตรงก็ไม่ยากสิ่งที่เราต้องรู้นะครับสิ่งที่เป็นหัวใจของมันก็คืออะไรครับ slope จำได้เปล่า slope ถ้ามันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c slope คือ m เลยแต่ถ้าอยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ slope คือลบ a ส่วน b อย่างนี้ เดินขึ้นได้ slope เป็นบวก ปึ้ง slope เป็นลบ ปึ้ง slope เป็นศูนย์ ปึ้ง slope คือ infinity โอเคไหมเราก็ดูเอาว่ามันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็หาโดเมนก็จิ้มแกน x ก็วิ่งตั้งฉากนี่ครับดูนิดนึงครับอยากได้โดเมนก็นี่โอ้โหจิ้มแกน x วิ่งชนหมดเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้โดเมนตอบแล้ว เท่ากับ r ชัวร์ๆโอเคนะครับ range เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นอันนี้คือ y เท่ากับสามเพราะฉะนั้น range ก็ตอบเลยก็เป็น สามอันเดียว อะไรประมาณนี้โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้ฟังก์ชันเชิงเส้นฟังก์ชันขั้นบันไดแล้วก็ fx ที่ต้องรู้โอเคนะต่อไปครับอันสุดท้ายครับเขาเรียกฟังก์ชันกำลังสอง ภาษาอังกฤษคือ quadratic โอเคไหม ก็เราพยายามใช้วิธีกำลังสองสมบูรณ์ คือเอาง่ายๆครับจัดรูป อย่างเงี้ยครับ จัดรูปให้มันกลายเป็น y เท่ากับอะไรครับ a ของ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ให้ได้ โอเคไหม อันนี้คือวิธีตรงๆใช่ไหมแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มาร ขอยกตัวอย่างหนึ่งข้อแล้วกัน คิดสดเลย y เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ ห้า x บวกสี่ ช่วยพี่นะ มารพี่ขอใช้ตรงนี้แล้วกันนะมาร อยากได้โดเมนกับ range โอเค ก่อนอื่นวิธีตรงๆครับเราดึงสามออกมาครับจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ x กำลังสองลบ ห้า x ส่วนสาม บวกอะไรครับ สี่ส่วนสามช่วยกันนะต่อไปครับ y เหมือนเดิมครับเท่ากับสามวงเล็บหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าไปเร็วหน่อยนะหลังในที่นี้คือห้าส่วนอะไรครับ มันจะเป็นห้าส่วนหกนะ โอเคนะเพราะอะไรสองตัดเนี่ยได้สามมันเลยเท่ากับตัวนี้ไง โอเคไหมอ่ะ ปึ้งปึ้ง โอเคเป็นห้าส่วนหกต่อไปบวกหลังกำลังสองห้าส่วนหกกำลังสองเลยครับคือยี่สิบห้าส่วนอะไรครับ ส่วนสามสิบหกเสร็จแล้วเหลือบดูโจทย์ครับมันคือบวกบวกสี่ส่วนละ บวกกับสี่ส่วนสาม แล้วก็ลบยี่สิบห้า ส่วนสามสิบหกแล้วก็วงเล็บปีกกาใหญ่ๆหน่อยเพราะฉะนั้น y เหมือนเดิมครับก็สามของก้อนนี้เราสามารถรวบได้ปึ้ง กลายเป็น x ลบห้าส่วนหกเนาะ ทั้งหมดกำลังสองเรามาคิดเลขอันนี้หน่อยได้ไหมช่วยคิดหน่อยเด้ อันนี้คูณอะไรนะคูณสิบสองใช่ไหมสิบสอง สาม สาม หกคูณสิบสองอันนี้มันสี่สิบแปด สี่สิบแปดลบยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่นะยี่สิบสามใช่ไหมก็เป็นลบเท่าไหร่ยี่สิบสามส่วนสามสิบหก วงเล็บปิดเสร็จแล้วจังหวะนี้ครับกระจายให้พี่หน่อยปึ้งก็เป็นเท่าไหร่ครับ y เท่ากับเท่าไหร่นะครับก็เป็น ปีกกาใหญ่หายนะครับก็เป็น x ลบห้าส่วนหก กำลังสองใช่ไหมอาจจะไวหน่อยนะครับลบเท่าไหร่ครับยี่สิบสามเอาสามตัดสาม หกครับก็เป็นยี่สิบสามส่วนอะไรครับ สิบอะไรสิบสองจบแล้วครับเพราะฉะนั้น เอช เค เราได้แล้วครับข้อนี้กราฟคว่ำหงายครับกราฟหงายแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้น a ในที่นี้คือสามเนาะเพราะฉะนั้น เอช เค ต่อเลยครับ เอช เค คือเท่าไหร่ครับห้าส่วน หกกับลบยี่สิบสามส่วนถ้าไม่ทันพอสไว้ก่อนนะเพราะพี่ต้องการทำความเร็วอ่ะต่อไปเรามาดูวิชามารเด้วิชามารมันจะได้ h ก่อนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นจากอันนี้เอานี่ถีบลงมา เป็นเท่าไหร่ครับ หก เอ็กซ์ จากกำลังสองลดลงเหลือกำลังหนึ่งต่อไปอันนี้หนึ่งถีบมาก็เป็นลบห้าโอเคไหมครับจับเท่ากับอะไรเลยศูนย์เพราะฉะนั้น หก เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับห้า x เดียวคือห้าส่วนอะไรครับ ห้าส่วนหกเท่าไหมพี่ โอเคไหมเท่าเนาะห้าส่วนหกอยากได้ y ก็ไม่เป็นไรก็เอานี่ไปแทนใน x เอาไปแทนใน x จบ โอเคไหมแล้วเราก็มาวาดหา domain range อ่าโอเคปึ๊บปึ๊บนี่แกน y นี่แกน x เอช เค ก็อะไรห้าส่วนหกก็ประมาณตรงนี้ลบอันนี้ก็ประมาณตรงนี้เพราะฉะนั้นกราฟหงาย อันนี้เท่าไหร่นะห้าส่วนหกกับลบยี่สิบสามส่วนสิบสอง โอเคอยากได้โดเมนโดเมนจิ้มแกน x อ่าโอเคจิ้มแกน x ตึงเอาชนหมดเลยตึงตึงคือพี่จะบอกว่าโดเมนของพาราโบลาเนี่ยนะไม่คว่ำก็หงายเนี่ยนะโดเมนตอบ r อยู่แล้วไม่ต้องไปคิดเลย โอเคนะครับ range จิ้มแกน y วิ่งตั้งฉาก จิ้มตรงนี้ไม่ชนอ่ะคือจิ้มตรงนี้มันก็จะชนแค่อะไร ลบยี่สิบสามส่วนสิบสอง โอเคไหมจิ้มนี้ชนหมดชนหมดชนหมดเพราะฉะนั้นก็เป็นตั้งแต่อะไรครับลบยี่สิบสามส่วน สิบสองไปจนถึงอะไรครับ ไปจนถึง infinity โอเค เนาะด้วยความรวดเร็วเห็นว่าประมาณนี้โอ้โห speed ที่สุดในโลกโอเคครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับฝากเปิดนะครับฝากเปิด แบบฝึกหัดนะครับ ขอแสดงวิธีทำนะครับ แสดงวิธีทำ คือพี่จะบอกว่าสิ่งที่พี่สอนทั้งหมดนะครับแสดงวิธีทำยี่สิบข้อคือมันมียี่สิบข้อแหละครับ โอเค ตั้งแต่หน้านะครับขอดูหน้าหน่อยครับเพจสี่สิบเจ็ด อ๋อสี่สิบเอ็ดครับถึง สี่สิบเจ็ด ให้ผิดได้สี่ข้อ ใจดีปะ ถ้าใครผิดสี่ข้อพี่ว่ายังไงกลางภาคก็เกินสิบห้าแน่นอน โอเคนะเก็บคะแนนก็จะคะแนนดีกับเขาแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับลองดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะโอเค ยี่สิบข้อนะ ยี่สิบข้อนะโอเคนะพี่นะ หน้าสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ดผิดได้สี่ข้อขอให้พวกเราสู้ๆทุกคน โอเคนะ สังเกตใช่ไหมพี่ไม่ได้มีโพยไม่ได้มีอะไรนะเพราะฉะนั้นพี่มาจากความเข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ฝึกฝนไม่ใช่ว่าแค่เรารู้ตรงนี้เราทำได้หมดไม่ใช่นะต้องผ่านการฝึกฝนพอผ่านอันนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราต้องไปเจอ แบบฝึกหัดอีกเยอะมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ เก็บรายละเอียดให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเรื่องถัดไปขอให้ทุกคนผ่านให้ได้นะครับ เป็นห่วงทุกคนรักทุกคนนะครับขอให้ผ่านกันได้ทุกคนนะครับโอเคเจอกันครับในเรื่องต่อไปนะครับ อาจจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันโอเคพี่มอสี่สู้ๆครับทุกคน